เคยพูดกันมานะเออ อยู่มาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเว้ย
สามสิบ
ปีแล้วทำไมวะ มันไม่ดีเอาไหมลองเราลอง ไปหาดูมันมากเผื่อยังบอกมาเลยไปเถอะเผื่อมันจะได้ดีอะไรบ้าง
เคยคุยเรื่องการแยกทาง
เคยคุยเคยบอกเขา
คุยบ่อย
แล้วเกิด
เขาก็เขาเขาบอกเขาไม่ไม่บังคับใครเขาไม่ไม่ขืนใจใครอยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปเรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ มันยังไงอะมันมีลูกกันแล้วไง จะไปเปลี่ยนนั้นเราก็ต้องไปมีสามีใหม่ก็ต้องไปมีเมียใหม่แล้วลูกเราก็ต้องแบบแยกกันอยู่ต้องไปอยู่กับพ่อมั่งอยู่กับแม่มั่งเอ้าสู้ต่อไปก็ก็อยู่กันไปอีก
นั่นคือตอนที่มาออกรายการพี่วู้ดดี้นะคะเกิดมาคุยงั้นวันนี้พระวู้ดดี้พระค่ะ วันนี้เราต้อนรับเลยดีกว่านะคะของต้อนรับคุณจุ๋มแล้วก็คุณไทยนะคะลูก
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับพี่ไทยครับ
ถามเลยค่ะแม่จุ๋มพอเราได้ดูรายการแบบนี้เราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมาถึงเวลานี้จริงๆที่จะต้องแยกทางกันนะคะ
ไม่เคยมีความคิดว่าจะต้องแยกเลยเราคิดว่าเราลงเรือลำนี้แล้วเราจะไปถึงไหนถึงกันจะโดนพายุจะโดนอะไรนี่นี่คือความตั้งใจแต่อยากจะบอกทุกๆคนว่าอย่าสาบานถ้าสาบานวันหนึ่งมันอาจเปลี่ยนแปลงได้ จริงๆนะสามสิบกว่าปีก็เราไม่เคยคิดว่าเราจะออกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาออกข่าวว่าแยกกันอยู่แบบนี้แต่ก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าได้ฟังอ่า ไม่ตะกี้นะวิทยาเมื่อกี้นะคือป๋าต้องการจริงนะ ป๋าต้องการมานานแล้วนะอยากทดลองอยากจะแยกกันดูว่าถ้าแยกกันแล้วอาจจะมีอะไรดีๆกว่านี้
ค่ะ
เหมือนก็แบบว่าไม่ไม่มันก็อยู่แบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นนะแต่เราก็ไม่คิดว่าเออเราไม่ถือเขาหรอกเขาคงคิดมากทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็สู้ต่อไปเหมือนเราตื้อเขาอะเราตื้อเขามาตลอดสามสิบกว่าปีนะเราไม่ยอมไม่ยอมไปจากเขาอะ มาณวันนี้จนบ้านก็ต้องมาขายถ้าเรายังอยู่บ้านหลังเดียวกัน สามารถเราจะอยู่บ้านหลังเดียวเราจะเข้าไปง้ออยู่คนละห้องจะเข้าไปง้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่เวลาเนี้ยบ้านก็ไม่มีแต่เราก็มานั่งคิดแค่คิดว่าถ้าเราไปตื้อง้อเขาอีกมันจะเหมือนเดิมไม่สมใจป๋า
ค่ะ
ให้สมใจป๋าสักทีนึงเถอะอะ
แล้วเราเคยคิดไหมว่าเหตุผลมันเพราะอะไร
เหตุผลป๋าพูดหลายอย่างพูดในสิ่งที่เราแบบว่ามีมีมีอยู่อยู่อยู่รายการหนึ่งที่บอกกับป๋าไปพูดว่า จุ๋มอ่ะมันชอบเอาเรื่องไปพูด
ค่ะ
ไปพูดทางนู้นพูดอย่างนี้มันชอบพูดเรื่องที่แบบว่าเรื่องความในเราห้ามแล้วอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่า ป๋ามโนไปเองหรือเปล่าว่าเราไปพูดว่าให้ป๋าเสีย ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะคิดทำร้ายครอบครัวทำร้ายป๋าว่าครอบครัวของเราเราเราว่าไม่ได้พูดไปเหมือนว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นนางเอก
ใ
ใช่แต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นนางเอกจริงๆนางเอกลิเก
อ๋อลิเกจำได้แม่
ก็เลยเป็นคนที่แบบว่าอ่อนแอรังแกง่ายแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นคนแบบนี้เสียใจน้อยใจก็ขี้ป๋าก็บอกว่า ไอเนี่ยมันขี้งอน
อืม
อืม
เราเราว่าเราไม่ได้งอนเราน้อยใจอะคำพูดป่าป่าเป็นคนพูดแรงอะ
ค่ะ
แรงป่าไม่ไม่ไม่ค่อยรักษาน้ำใจอะไรเงี้ย
ก็ผู้หญิงอะเนาะมันก็มีงอนมีน้อยใจ
ตอนตอนนี้แยกกันอยู่นานนานแค่ไห
นานอืมป๋าบอกว่าหกเจ็ดเดือนเนี่ยจริงๆเราจะแบบว่าอาจจะแบบว่าเราเราไม่ไม่ได้ไม่ได้แยกกันหกเจ็ดเดือน เมื่อตอนเดือนเมษาเนี่ยไปไปบวชชีมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่บ้านเช่า
ค่ะ
ซึ่งเราก็แบบว่ารู้สึกว่าทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ต้องขายบ้านก็เลยอ่าเวลาสวดมนต์ไหว้พระก็จะบอกกับเจ้าที่เจ้าทางว่าฉันขออนุญาตต้องขาย เพราะว่ามันมันมันมีหนี้สิน
ค่ะ
ก็ฉันไม่อยากจะทิ้งบ้านหลังนี้ที่ฉันเคยได้อาศัยอยู่ในชายคานี้ แต่ถ้าจำเป็นต้องขายฉันก็ขอจะไปบวชถ้าขายได้แล้ว จะบวชให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ปล่อยให้ฉันให้แบบว่าให้หมดเวรหมดกรรม แล้วก็อย่ามีปัญหากับป๋าขอให้ป๋าไม่มีเวรมีกรรมกับเราในสุเทพโพงามนะเวลาเป็นแม่ชีนะเวลาสวดมนต์แล้วพอเวลาศึกมาเฮ้ยฉันแค่ว่าจะอย่าไม่อยากมาทะเลาะกันอย่ามา
ค่ะ
ค่ะ
มามาเหวี่ยงใส่หรืออะไรเงี้ยแต่กลายเป็นแบบเป็นการ
แยกเลย
แยกเลย
เออ
ก็หมดเวรหมดกรรมเลย
อืม
ไม่จะไม่อยากไม่อยากพูดแบบนั้นมันอาจจะหมดบุญก็ได้
เพราะว่า หมดบุญใช่ไหมครับ
หมดบุญ
นี่อย่างนี้คือตัวพี่ไทยเองก็ไม่เจอป๋าเทพเลยใช่ไหมครับหลังจากที่แยกทาง
เร็วๆเร็วๆนี้เพิ่งจะได้เจอกัน
ค่ะ
เพิ่งจะได้เพิ่งจะได้คุยกันเมื่อเร็วๆนี้เอง
แต่ทางทางฝั่งลูกยังมีโอกาสได้เจอใช่ไหมฮะแต่ฝั่งฝั่งพี่จุ๋มไม่ได้เจอ
แล้วแล้วลูกๆเข้าใจพ่อไหมอะ
เข้าใจครับเข้าใจว่าเขาก็คือผมว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาดีกว่า
ค่ะ
ค่ะก็คือเข้าใจทั้งพ่อทั้งแม่
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วล่าสุดเห็นเขาบอกว่าป่าป๋าเทพเนี่ยจะเปิดร้านข้าวต้มใช่ไหมคะแล้วลูกๆได้มีเข้าไปช่วยไปอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ เพิ่งเพิ่งจะไปดูมาเมื่อเร็วๆนี้ก็กำลังจะเริ่มดำเนินการใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาไปเวียนเวียนไปหาเขา
ค่ะ แล้วอย่างนี้ให้กำลังใจยังไงคะทั้งคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราคุย
ขอบอกว่าเราจะให้กำลังใจยังไงป๋าเป็นผู้ชายป๋ามีชื่อเสียง
ค่ะ
ป๋าต้องมีงานต้องมีเงินรายได้มาแน่ๆแต่ไอ้ไอ้แม่เนี่ยลูก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นดาราไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วออกมาจากป๋าก็ไม่มีเงินนี่เดี๋ยวคืนนี้ก็เลยแบบว่าเรามาดูลูกก็เลยไม่ว่างที่จะไปไปดูเรื่องป๋านี่เขากำลังจะเปิดแล้วใกล้จะเปิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะรับรับแขกชุดแรกของที่ร้านที่ร้านแจมการ์เด้น
ค่ะ
ของไทยกับทอฟฟี่
เปิดเป็นร้าน
เปิดเป็นร้าน
เป็นร้านอาหารค่ะชื่อหาใช่ร้านอาหาร
ค่ะ
คือหมายถึงว่าแยกจากป๋าไม่ใช่ร้านข้าวต้ม
ของของของไทยกับทอฟฟี่แต่แม่แม่เป็นคนแบบดู
ลูกเอง
ไปดูช่วยดู
ค่ะ
ช่วยดูเอง
แต่แต่แต่พ่อเขายังไปหาเขายังบอกว่าก็บอกเขาไปเลยว่าเป็นสาขาสองของพ่อเขา คือเราเรายังไม่ได้แบบตัดขาดกันขนาดนั้น
ค่ะ
คือเขาเขาก็พูดกับผมมาบอกว่าอย่างนี้
แล้วร้านอาหารอันนี้คือร้านอาหารอะไรคะ เป็นสไตล์แบบ
เป็นบาร์แอนด์บิสโทรครับ
อ๋อ เปิดอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บางขุนเทียนซอยเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่คะ
ก็เร็วๆนี้ครับน่าจะ
ไม่ใช่วันที่สิบสอง
ที่
วันแม่เนี่ยจะรับ ญาติกาของฉันเนี่ยเยอะมากเจ็ดสามสามสิบคนได้
เป็นแขกชุดแรก
เป็นแขกชุดแรก
เปิดเปิดประเดิมเปิดประเดิม
จอยจิ้มอะไรพวกนี้เขาบอก
เฮงๆก่อนเฮงๆก่อน
ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะขอให้ขาย
รายการเราไปไหมไปที่ร้านเขา
แต่ร้าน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 เล็กๆหน่อยนะ
นี่เดี๋ยวให้คุณ
เดี๋ยวผมไปเองแม่
ไปร้องเพลงไปร้องเพลงเนี่ย
ขอถามประเด็นนี้หน่อยได้ไหมคะ คือมันมีข่าวว่าข้อความที่คุณแจ๊สชวนชื่นเนี่ยได้โพสต์ข้อความ แล้วคนก็เข้าใจว่าคือด่าป๋าเทพ มันมันเกี่ยวกันไหมอะคะแม่จุ๋มแล้วแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนั้นแยกมาก่อนแล้ว แล้วก็อยู่ที่บ้านแจ๊ดบ้าง อยู่บ้านน้องจอยบ้าง ไปบ้านจิ้มบ้างก็วนเวียนอยู่งั้นแล้วพออยู่ๆโพสต์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตกใจกันเราก็อ่อยตายหาแล้วก็โทรหาแจ๊ดเพราะแจ๊ดกับพ่อเขาไปแสดงด้วยกันอยู่แล้วอะทีนี้ก็เลยแจ๊ดก็บอกพี่จุ๋มขอเบอร์พี่เทพหน่อยดิผมโหเครียดมากเลยเนี่ยอยู่ๆไป
ไปโยงกัน
ไปโยงได้ยังไงอ่ะเหมือนแบบแจ๊สก็กำลังดังเพลงของแจ๊สใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็เรื่องเรื่องพี่สาวก็มาอยู่ด้วยเขาโยงไปได้ยังไงไม่รู้ว่าว่าแจ๊สไปว่าพี่เทพแจ๊สก็เลยแบบว่าตกใจมากเพราะว่าแจ๊สกับไทยเนี่ยจะแบบแก่กว่าไทยปีนึงก็จะโตมาด้วยกันพี่เทพก็จะพาไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปกินอาหารภัตตาคารแบบเนี่ยลูกหลานเนี่ยไทยกับเขาว่าแจ๊สแจ๊สมันก็หูว่าพี่เทพไม่ได้ทุกคนจะต้องเคารพเขาเขามีบุญคุณไม่ใช่ว่าป่าไม่ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีแล้วเขารักรักพี่น้องเราหมดทุกคนเลย
คนก็ไปโยงกันเอาเอง
แจ๊สตกใจมากเลย
เท่าที่เรารู้จักแจ๊สนี่แจ๊สไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ
ไม่แจ๊สไม่ก้าวร้าวเนาะ
แจ๊สไม่ใช่แล้วอย่างอย่างที่ล่าสุดเนี่ยคุณแจ๊สแล้วก็ป๋าดมใช่ไหมฮะ
พ่อ
พ่อพ่อพ่อดมนะฮะไปแจ้งแจ้งความไว้กับเว็บที่เขาโพสต์ว่าคุณแจ๊สได้ด่า
ใช่
ถูกไหมครับ
เขาอยากจะเจอหน้าคนได้จะบอกอยากจะจ้องตาที่ว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณทำเพื่ออะไร
ตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ก็เงียบไปแต่ว่าแจ๊สได้เคลียร์ตัวเองแต่เพียงแต่ว่าแต่ไม่เจอต้นตอแต่รู้ว่าแจ๊สทำถ้าแจ๊สอยู่เฉยๆบางคนก็บอกว่าทำไมเรื่องแค่นี้ต้องมามาต้องมาแถลงข่าวไม่ได้แจ๊สต้องแถลงข่าวเท่านั้นให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้าแจ๊สทำจริงแจ๊สจะเงียบไปเสียเลย
ไม่อยากให้คน
บริสุทธิ์ใจด้วย
ใช่แจ้งความด้วย
เนาะก็เป็นกำลังใจให้ให้ทุกคนเนาะ
แต่พี่ไทยมีเรื่องราวดีๆมาบอกเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันแม่ใช่ไหมครับ
วันแม่
วันนี้เตรียมของขวัญมามอบให้กับแม่จุ๋มด้วย
อ่านี่เลย
นี่แหละครับ
เผื่อใครพรุ่งนี้ยังไม่มีไอเดียว่าจะ
ดูไว้เด็กๆนี่นะครับเป็นตัวอย่างให้ดีนะครับพี่ไทยให้กำลังใจคุณแม่ครับผม
โอ้ยบ่อน้ำตาจะแตกกันน้องพ่อ
มีอะไรพูดถึงคุณแม่ได้เลยนะครับพี่ไทยครับ
อยากบอกอะไรคุณแม่
ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอย่างน้อยก็มีลูกอยู่ข้างๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะ
ไม่อยากดราม่าไม่ชอบ
ก็ไม่ต้องดราม่าไงก็หมายถึงว่ามีลูกอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้ตลอดไม่ต้องคิดมากเพราะแม่เป็นคนคิดมากคิดเยอะ
ไม่เอาไม่คิดมากๆเราถึงวัยหนึ่งแล้วเป็นหน้าที่ของลูกเราแล้ว
สู้ๆแม่สู้ เราต้องเปิดร้านเดี๋ยวผมจะไปร้านแม่
เนี่ยเห็นไหม
เราเราอยู่เพื่อลูก
เนาะ
เรา แต่ว่าลูกต้องเป็นคนดีด้วยนะ แม่จะได้สบายใจ เราจนไม่เป็นไรลูกเราต้องจนแบบเป็นคนดีอ่ะ
ใช่
กิ๊บ
อ้าว
คิดไปวันนี้น้องไห้ค่ะ
กิ๊บเป็นคน sensitive เรื่องนี้เนี่ย
เอาขอให้แม่มีความสุขมากก็ก็อยู่ไปตลอดอยู่กับลูกๆไปตลอดแล้วก็จะอยู่กันเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเป็นหนูหรือเป็นทอฟฟี่อยู่ข้างๆแม่ตลอด ไม่ต้องห่วงฝากชีวิตไปได้เลย
โอ้ ทางเราก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็แม่จุ๋มแล้วก็ลูกๆด้วย แล้วก็ป๋าเทพด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ถามแม่จุ๋มดีกว่า ถ้าสมมติวันนี้เกิดป๋าดูอยู่ แม่อยากจะฝากบอกอะไรกับป๋าคะ
อ่าอยากจะบอกกับป๋าว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องแยกกัน แล้วอยากจะบอกทุกๆคนว่าอย่าด่าป๋าอย่าด่าฉันเลย เราสองคนน่ะเรามีปัญหากันนะเพราะว่ามันความจำเป็นจริง ๆป๋าเองก็คงจะเครียดนะป๋าใช่ไหมที่ป๋าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แล้วป๋าก็บอกว่าอยากให้ฉันไปมีเสีย <laughs> อะไรที่ไหนอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเหตุผลนั้น แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องที่ว่าเราสองคนที่อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นฉันอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำให้เธอเนี่ยประสบผลสำเร็จและไม่ร่ำรวย เพราะว่าอาจจะดวงฉันไม่หนุนก็ได้ เธออยู่คนเดียวเธออาจจะสำเร็จ ฉันก็จะรอให้เธอสำเร็จ แล้วก็อยากจะบอกว่า ฉัน ไม่ได้ดูแล เธอแล้วก็ขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดี แต่อยากจะบอกว่าคิดผิดนะ ที่ไม่ต้องการฉันนะเพราะฉันรักเธอ แต่ว่าไม่เป็นไร เราถือว่าเราทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ขอให้เราเป็นคนที่หวังดีต่อกันตลอดไปค่ะ
โอ้ น่ารักจังเลย
ตายตายนี่
ชอบนะ
ขอบคุณ
เป็นตัวอย่างความรักดีๆเนาะที่คนเราต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ยังแบบมีความปรารถนาดีต่อกันค่ะ
ใช่ ก็ยัง
ใช่
งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแม่จุ๋มนะคะแล้วก็ไทยด้วยนะคะ
ขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
สู้ๆนะฮะ
สู้ๆเลยอ่ะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่ไม่ไม่กดห้าม
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะงั้นกดกดอ่ะกด